สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผม พี่น้องเห็นหญ้าจากทางธรรมชาตินี่เพิ่นก็เป็นของ พ่อใหญ่ลีเพิ่นละครับ <laughs> เพิ่นสัมปทานไว้แล้วพี่น้อง เว้าหยอกนะครับเด้อมันเป็นหญ้าจากทางธรรมชาติซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็ใส่เกี่ยวไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละครับผม ทั้งงัวทั้งควายรวม12ตัวเนาะพ่อลีเนาะ ครับครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มานี่แหละครับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปันตะท่องครับหมู่11เด้อพี่น้องเด้ออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮานี่แหละ งัวควายเขาจักตัวพ่อรอบนี่
12
12ตัว พ่อลีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาโดนนานปานใดแล้วพ่อ
รวม20 ปีละ
20 ปีบ้าเก่าพอสมควร <laughs> วิถีชีวิตที่พ่อใส่อยู่แบบนึงก็คือปล่อยเลี้ยงตามทุ่งเนาะพ่อเนาะ
แมน
ตามทุ่งบ้านเฮาเนี่ยครับ
ออกลามหนานี่ก็ออกลาม
ออกลาม ครับ แล้วก็มาหาตัดยางสิ โอ้ รถกระบะเพิ่นพี่น้อง จอดอยู่ <laughs> ของพ่อลีเพิ่นเต็มรถบ่พ่อแต่ละมือ
แอม
เต็มครับรอบงัวควายควายมีจักตัวก็
กล้วย8
ควาย8งัว4เป็น12บาทโธ่หญ้าเขาว่างขายน้ำถนนคือบ่ซื้อเอาแน่สัน
หัว4 น้อยบ่ซื้อได้ซื้อเป็นพันก็บ่พอ
บ่ว่ายินดีครับที่เอาเที่ยวบันจักสีผ้าเขาไปเบิ่ง งัวควายเพิ่นในบ้านเนาะแต่มันก็ได้เป็นวิธีที่เฮาเฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นประจำอยู่แล้วโอ้แข็งแรงครับคุณพ่อ สัมปทานง่ายไปเรื่อย
ย้ายไปเรื่อย
พอใส่เกี่ยวหัน
ว้าย
<laughs> เพิ่นว่าห่วงว่าห้ามตัวละเถียน
บ่
มีแห้งเกี่ยวบ่ติ
แม่น
เอาบาดนี้สิคุณพ่อเพิ่นเกี่ยวแล้วครับยังตามไปเบิ่งทางในเบิ่งแนวคิดแนวทางเบิ่งงัวเบิ่งควายนะเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
อ่า
นั่นเสียแต่ค่าน้ำมันนี่ซะนี่
เสียราคาน้ำมัน
โอ้ค่าอาหารเป็นศูนย์ในการเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ ครับผม เขาสิตามไปทางในก็พ่อเพิ่นไปเบิ่งพูดละพูดคุยกัน มองง่วงมองคุยเพิ่นอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับติดตามครับ ก็ติดตามมาฮอดบ้านของพ่อลิเพิ่นละครับ พี่น้องเอ้าคุณแม่สวัสดีนำเด้อครับเด้อ ครับผมพูดละครับหญ้าเพิ่นมือละรถครับ จังพ่อง่วพ่อคุยกินเนาะครับเนาะบาสิพาพี่น้องพูดละย่างลงไปทงพุ่น หม่องพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นใส่เป็นพื้นที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับ หน้าแล้งปล่อยได้อยู่แถวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ขนาดเพิ่นเฮ็ดหน้าก็ต้องย้ายบ่พ่อย้ายไป
แม่นย้ายไป เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ มาเบิ่งว่างัวเพิ่นเลี้ยงอยู่พ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงเป็นงัวแบบใดนะครับ ข้อดีของงัวที่เพิ่นเลี้ยงอยู่นั่นมัน เป็นจังใดที่เพิ่นซื้อมาเนาะครับ ติดตามครับ ย่างลงทงลงทามาเลย จังสีกะปล่อยเลี้ยงได้อยู่เนาะพอลีเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
ครับ
ก็มีหญ้าพอได้กินอยู่
ควาย8งัว4เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
แม่ม่านหนึ่ง ว่าอะไร
เป็นงัวต้นน้ำหรือว่างัว เฮาซื้อเข้ามานำเรื่อยๆพอลิ
เขาบ่ได้ซื้อ
ครับเป็นลูกคอกลูกหลักเฮาตัวใดเนาะครับเนาะ
ลูกคอกหมด
ครับ ลูกคอกเบิดเลย
แม่น
ครับ
ว่าได้ของ พ่อหลวง จับฉลากมาตัวเดียวดอก
เริ่มจากตัวเดียวนะงัวนะ
แม่น
โอ้ <laughs> จับฉลากได้ของในหลวงเฮาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ก็เลยขยายพันธุ์ได้คอกในหลักเฮานี่มาเรื่อยเนาะพ่อเล็กเนาะ
แม่นขยาย
โอ้โทษครับพ่อลิครับ เปลี่ยนชื่อให้พ่อใหญ่ตัวนี้ <laughs> โอ้หญ้าก็ถือว่าเขียวงามอยู่หรอกครับช่วงนี้
พอได้อยู่
พอได้อยู่
กินพอได้เล่มอยู่
พอได้เล่มนะครับ ตามครับผม นั่งอยู่อำเภอเมืองนะครับบ้านตะท่องครับหมู่11เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
นี่เพิ่นก็เริ่มว่านเข่าแน่แล้วบ้านคันพื้นที่แถวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นหน้าเข่าพอลิง่ายไปใส่บาท
ย้ายไปดงบุญ
ขึ้นดงขึ้นโคกไปติ
แม่นไปทางหน้าโรงเรียน
นี่ตัวแรกครับ โอ้โหง ล่างใหญ่ดีนะพ่อเนาะ
แม่ลูกอ่อน
ครับเลือดประมาณเท่าใดพอลินี่
คิดว่าประมาณ80แล้วช่วงแรกก็เขาให้โตละแสนก็บ่ขายอยู่
หลักการเลือกงัวของพ่อใหญ่เลือกงัวประมาณใดพ่อใหญ่
เลือกว่ามีความสูง มีโครงสร้างดี
ครับ
คัดไว้แต่ละโตแต่ละโต
ครับ
ก็พยายามคัดไว้ นั่นโตนั่นก็แม่มั่น
ครับ ไปเบิ่งตัวพุ่นน้ำเนาะพ่อเนาะ
นั่นไก่ที่ออก
ตามครับ มาเบิ่งตัวนี้น้ำพี่น้อง
นี่ก็ลูกที่นี่
ตัวใดเป็นตัวเข้าตัวหลัก แม่ใด
ตัวเข้าตัวรักขายออกไปแล้ว
ขายออกไปแล้วนะครับเนาะแสดงว่าม้วนผมกับพ่อไทยนี่เป็นลูกชุดแม่โตที่พ่อว่าจับฉลากได้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ ขยายมาเรื่อยครับ ต้นทุนงัวที่แรกก็คืองัว พระราชทานน่ะเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับของพ่อเล็กเพิ่นโอ้พ่อลิครับ อีกตัวหนึ่งของพ่อลิเพิ่นครับผม
อันนี้บามันผสมบาซิน
ครับ
ตัวนี้บามันผสมบาซินนี่ท้องได้ 6-7 เดือน
6-7 เดือน ครับ ผ่านแล้วเนาะพ่อเนาะ
ผ่าน
ครับ
มันที่ออกอยู่นี่
มาตามอีกครับผม มีอย่างละแดงจึงครึ่งยืนอยู่พุ่นเถิกหรือแม่ครับนะ
แม่
โอ้
แม่มันล่ะ
โอ้คือลูกสิพอเลี้ยงงัวลูกเนาะแต่ตัวแม่นะครับเนาะ
แม่นได้แต่ตัวแม่
เป็นลูกแม่ไหนลูกตัวไหน
ลูกแม่นี่
แม่นั่นเนาะครับเนาะแม่เขามาที่แรกครับผมมา
แม่ อันนี้ 6 เดือน
6 เดือน ก็พอได้หมุนเวียนเวลาจำเป็นพอได้ขายมาใส่มาสอยเนาะพอลีเนาะ
แม่น
ครับ
ผู้เฒ่าเนาะ ลูกเต้าก็ว่าได้เลี้ยง ก็อยู่กันท้องเฒ่ากับพ่อได้นั่น
ใส่พ่อใดไว้พ่อ
ไอ้นี่ลูกบักเอียง อยู่ในใบ
ครับ
จำบ่ได้ดอก
จำไว้นะครับเนาะตัวเนาะ
แม่นอยู่ในใบมัน
ครับ
ลูกมัน ไหนมากองอยู่นี่
<laughs> ของนี่กันอันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยงัวของนี่ ตามตัวต่อไป พอลีเพิ่นก็ว่าอยากแบ่งปันกับมาหาเพิ่นได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ได้บ่ทุกตัวว่าพ่อทั้งงัวทั้งควาย
ได้วัด
ครับ
งัวทั้งกล้วย
ผู้ใดอยาก ติดต่อก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรถ่ายคลิปกับปกคลิปไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้หัวแม่นี่ก็สูงใหญ่ดี
แม่นี่เขา แลนไล่หลายเทื่อเลยเนี่ย
ครับห้อยมาเวียนหลายได้ดิ
แม่น
ช่วงลุงๆเขาให้เท่าไหร่ช่วงแล่นๆ
100,000
100,000 บาทโอ้
ว่าบ่ขาย
บ่ขายครับ ใส่ลูกยักชุดแล้วบ่พ่อนี่
บ่วันใด
หมอนได้งัวสาวอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้คือยาวคือใหญ่ครับเถอะแล้วพ่อใหญ่
นั่นล่ะ
ครับ
วัวสาวแม่สาว
ครับ โอ้สูงซ้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับบ่เตี้ยปานใดพ่อใหญ่สูงเท่าใด
170
170นะครับเด้อ นี่ ครับ งัวพ่อใหญ่สิเน้น งัวตัวแม่ โครงล่างใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะคันโครงล่างมันใหญ่มันให้ลูกดีบ่หรือจังได
มันลูกว่าซี่ไว้นี่
ครับ
ตัวนี้ลูกว่าซี่ไว้
หางกะว่ามันแย่ครับพี่น้อง
แม่น
โครงล่างใหญ่ๆแบบเนาะพ่อเนาะ มันให้ลูกดีบ่หรือจังไดในแนวคิดของพ่อใหญ่
แนวคิดว่าถ้าโค้งทางแม่ใหญ่ ลูกก็ที่ออกมาดี
ออกมาดีเนาะครับเนาะ
แม่น
ใหญ่ตาม อุ้ยเบิ่งเงาขาพี่น้อง นี่คือส่วนของงัวต่อไปเข้าไปตามเบิ่งคุ้ยเนาะพ่อเนาะ ครับ
ไป
นี่ยำได้ตัวละเข่าเพิ่น
ยังได้
บนจะได้ไปกินน้ำเย็นวัน <laughs> พ่อใหญ่บ้านมา
เมื่อต้องว่าได้ สองมือบ่บังเอิญ
ครับถามครับผมเอาผ้าพี่น้องยัง ข้างๆนวดมือนี่ แบบนี้ถ้าเฮา ชีวิตของพ่อใหญ่เนี่ยก็ดังที่ผมทายเปิดคือหาเจียวหญ้าทุกเช้านะพ่อเนาะ
แม่น
มือละรถละใด
มือละรถ
ครับ
มือ
หญ้าก็จากข้างทาง
แม่น
ค่าใช้จ่ายเฮาเอาอะไรฟังก็ค่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันมานี่เนาะพ่อเนาะค่าน้ำมันรถเดี๋ยวเบิดมื้อละจักบาท
มันก็ รถของข่อยมันก็รถประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับ
รถบิ๊กเอ็ม เติม300อยู่เป็น10 มื้อ
ได้10 มื้อ น้ำมันเดี๋ยวบาทน้ำมันเครื่องตัดเท่าน่ะ
น้ำมันเครื่องตัดนี่3 มื้อ 4 มื้อต่อร้อย
3 สิ่ง 4 มื้อต่อร้อย ต้นทุนก็เอาตีไปซะมื้อละ50 บาทเนาะพ่อเนาะ
แม่
เอาไปมาส่วนของคุ้ย นี่ครับ คือเบิดแต่แรกถ้าพ่อใหญ่มันแต่แลนใส่เฮาบ่
บ่
<laughs> ตัวนี้คุ้ยผูครับ
มาลูกมา
พ่อใหญ่ได้ เอาพ่อใดมาสมครับนี่
ไอ้นี่พ่อพื้นบ้านเนาะ
งัวพื้นบ้านก็คุ้ยพื้นบ้านเนาะครับพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ สมโตเลยบ่พ่อ
สมโต
ก็อ้วนพี่ดีของเพิ่นอยู่ดอกครับ ตัวนึงมาพี่อีก หญ้าก็เขียวพอได้เล่มอยู่ดอกครับช่วง
นี่แม่นี่ แต่พอพัดได้ออกลูกนี่ก็ให้แสน เพราะว่า150,000ย่านลูกมันเถิก
ครับ
แต่มันออกลูกมาแม่นั่นสม
ครับ
ไอ้เบิ่มพันล้านไว้นั่น
นั่นเนาะครับเนาะ
นั่น
ครับ
ยืนอยู่นั่นเบิ่มพันล้าน
ครับ
นั่น4 เดือน
โตน้อยๆที่ แหงนมันเท้ามองมันเท้าเนาะครับเนาะ
แมน
พ่อเพิ่นเป็นเบิ่มพันล้าน
แมน
ครับ
นั่นมีใบพร้อม
มีใบพร้อม กล้วยนี่เป็นกล้วยไทยเขาธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ช่วยใจทำหน่อย
ครับ
บางบาง
กล้วยไทยพื้นบ้านแต่ว่า
บาง
เอาพอสายพัฒนามาใส่เนาะครับเนาะ
แมน
ครับ ตัวนี้บ่แม่เบิ่มพันล้าน
แมน
ครับเอามาตามผลผลิตเพิ่น
นี่ลูกแรก
ตัวนี้ลูกของเบิ้ลเนาะครับเนาะ
แมนเบิ่มพันล้าน
ตัวนี้เด้อพี่น้อง
4 เดือน
4 เดือน เอาคู่นั่นงัวคุ้ยเผือกน้อย
นั่นสมเผือก
สมเผือกสมตัวหรือสมหลอดพ่อนี่
ตัว
สมตัวเนาะครับเนาะ ครับ
บาง
จากเจ้าของข้างเนาะ
นอนหนุนตักเพิ่นแล้ว
ครับ
โอ้จักยังไง แยกกันนอนหนุนตัก
ควายกับงัวนี่เลี้ยงพร้อมกันบ่หรือว่าเลี้ยงอันใดก่อนพ่อใหญ่
ควายไอ้ควายนั่นจับฉลากมาก่อนบ้าง
เดี๋ยว ควายนี่จับฉลากมาก่อนเทื่อน
บอกควายนี่ไปซื้อ
ไปซื้อมา
แม่นั่นมา8,500แต่เป็นสาวน้อย
ตัวแม่เขายาวๆเนาะครับเนาะ
แม่นั่นละแม่คอก
แม่เข้าแม่รักเนาะครับ
แม่น
ได้ลูกจักตัวจักชุดแล้วแต่อยู่น้ำพ่อใหญ่มานี่
อยู่มานี่ก็ได้ เฉพาะลูกมันกับแปด
8 ตัวแล้ว
ตัวทั้งตัวนั่น
ครับโอ้ในลูก หลายเติบอยู่นะครับเนาะ
บน พอไหนมา พอไหนมา มา ตัวแลนไล่ก็
<laughs> ค่าต้นทุนอาหารมื้อละ50 บาทเนาะพอดีเนาะ กับคุ้ย8ครับ
นี่ละเบิ่มบ้านลาน
ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ นะ
กับประมาณเม็ดกว่า4 เดือน
ครับ นะเขาก็สิจบนี่แหละครับพอลิเพิ่น
แต่ได้เดือนกว่าดอก
ตัวนี้เดือนกว่า สมโต
ตัว
ครับเอาพอยังยับมันไกลผมจะน้อยบันเท่าสีเดอำลาท่านผู้ชมที่รับชมชิปเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่าไผอยาก มาเยี่ยมชมมาแบ่งปันไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อกันได้เนาะพ่อเนาะ
ได้
พ่อใหญ่ติดเบอร์โทรหน่อยครับผม
เบอร์โทรมันมีอยู่2 เบอร์ 087
087
868
868
6399
6399
087
087
145
145
8726
8726นะครับ นี่แหละครับกับวิถีของคุณพอลิเพิ่นกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ต่างคนก็ต้องต่อสู้ หาวิธีเลี้ยงเห็นเหมาะสมกับเจ้าของครับ
อยากแบ่ง
ต้นทุน
มาแบ่ง อยากเลี้ยงอยากยกไปหมดก็มาเอา
มาเอานะครับเนาะ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมารับชมวิธีการเกษตรอันนี้แบบ ซีเอิ้นฟาร์มกะบ่แม่น
บ่แม่น
เลี้ยงแบบไทบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยง
เลี้ยงแบบไทบ้านแบบพอลิเพิ่นกะลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยง โอ้กะบ่น้อยไปหรอกครับรอบละ10กว่าโตเนาะครับเนาะ12โตกะ ส่งผลผลิตให้เพิ่นได้มีรายได้อยู่เนาะพ่อเนาะมีรายได้ตัวนั้นแม่นั่นเฮ็ดลูกเท่าใดก็8โตติ แม่เข้าแม่ลาคุ้ยเฮา
แม่ข้าวแม่รักแปด
ครับ
แปดตัวนั่น
เอาเยี่ยมกับงัวเริ่มจากงัวพระราชทานเนาะครับเนาะ ของในหลวงเฮาล่ะครับก็เลี้ยงพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้เอาพอหันหน้าจังน้อยบาทนี่ มื้อนี้ผมกับพ่อลีกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะใครสนใจก็ตามพิกัดเบอร์โทรให้ไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ